หนักหนาพี่เพราะว่าภัยพิบัติเรามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆขาดพวกเครื่องมือซ่อมบำรุงต่างๆนานาตอนนี้เริ่มใช้กันเยอะเพราะงาน
ครับ
service เยอะมากที่นู่นซ่อมรถซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ที่หาดใหญ่กำลังจะตั้งแต่เขาติดปัญหาตรงที่ว่าเครื่องมือที่เขาขนไปเองจากกรุงเทพขึ้นไปเนี่ยมันไปไม่เพียงพอเครื่องมือเยอะขึ้นก็จะทำได้หลายคันทีเดียวมากขึ้นคราบน้ำต้องใช้เกียงแคะแล้วพี่เพราะมันแข็งแล้วมันแข็งแล้วถ้าไม่ปั๊มมาฉีดไม่มีทางหลุดตอนนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่เลยนะฮะมูลนิธิองค์กรทำดีนะของพี่บุ๋มปนัดดาเรานะมาทำอะไรพี่
ถึงแม้ตอนนี้น้ำจะลดแล้วนะครับ แต่ความลำบากยังไม่ได้ลดลงนะครับ เราก็ต้องช่วยเหลือกันครับสังคม
อ่าก็ร่วมกับ TOTAL นะพี่ TOTAL ใหญ่ของเรานี่เองเนี่ยดูนะฮะเอาของมาเต็มไปหมดเลยนะอาหารน้ำมาม่าเสื้อแล้วยังมีอุปกรณ์ช่างมากมายเลยมันคืออะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นไฟครับชนิดเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะอันนี้ก็คือผลิตกระแสไฟเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ในพื้นที่น้ำท่วมหาดใหญ่ไม่มีไฟอ่าหลังน้ำท่วมแน่นอนแหละมันก็จะทิ้งคราบสกปรกคราบน้ำท่วมต่างๆก็จะเป็นเครื่องอัดฉีดครับอันนี้ก็เรามาให้สนับสนุนให้กับทางทีมเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นหมวกวิศวะนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียง
อ๋อ อืม
ให้กับทางเจ้าหน้าที่เวลาลงพื้นที่ป้องกันอุบัติเหตุต่างๆไฟฉายนี่ก็จะมีทั้งแบบมุมกว้างแล้วก็มุมระยะแคบครับ
ไฟฉายโอเค อันนี้ก็สำคัญเลยนะบูธนะ
รองเท้าบูทคราวนี้เราก็เตรียมมาทั้งขนาดสั้นแล้วก็ขนาดยาว
อืม
สำหรับทางพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมทำความสะอาดหรือเจ้าหน้าที่ต้องไปลุยน้ำขังต่างๆก็จะมีพวกสว่านด้วยแล้วก็จะมีอย่างเช่นอันนี้ไฟฉายคาดศีรษะ
อ๋อ
อันนี้คือทางเจ้าหน้าที่เขาขอมาเลยว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์มากเวลาซุดขี่เจ็ตสกีเราก็ต้องใส่บริเวณศีรษะเนี่ยครับโคมไฟนะครับอันนี้ก็คือว่าสะดวกตรงบริเวณฐานเนี่ยมีแม่เหล็กก็คือเราไปติดกระโปรงรถก็ได้นั่งร้านเหล็กก็ได้ตะขอเนี่ยเราก็แขวนไว้ตามจุดต่างๆอันนี้ชาร์จด้วย
ต้องใช้นะครับ
Type C ครับ ยู เอส บี Type C สะดวกมาก
โอ้โห สะดวกเลยสะดวกมากเลยนะครับ
ครับผม
โทโทขอทำดี
พี่ครับอันนี้คือแม่ชีน้อยนะครับจากสวนธรรมสุกัลยาณมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์เลยเนี่ยของเขาอ่ะไม่มีปัจจัยแต่เขาอ่ะมีข้าวสารก็เลยอยากร่วมเป็นข้าวสารเนี่ยมาให้กับทาง
ค่ะ ดีเลยค่ะ เพราะว่าเราก็มีโรงครัวอยู่ที่ประจำอยู่ที่หาดใหญ่ด้วย
ครับ
แล้วก็สตูลด้วย แล้วก็ปัตตานีด้วยค่ะ
ครับ
ก็สามารถส่งมอบที่โรงครัวได้ค่ะ
อืม ครับทั้งหมดก็หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลก็ยังไงก็
ค่ะขอบคุณนะคะ
อนุโมทนาบุญกับแม่ชีน้อยด้วยนะครับ
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยความเสียหายนะครับถึงแม้น้ำมันจะลดลงไปแล้วเนี่ยแต่ความเสียหายมันยังมีอีกมากนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าหยุดทำได้หรือยังยังส่งกำลังใจแล้วก็ส่งอุปกรณ์ที่พวกท่านสามารถช่วยได้โดยที่ไม่ต้องลำบากกับตัวท่านเองนะครับมาที่มูลนิธิองค์กรทำดีโดยดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีมีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับตรงรังสิตไม่มีสาขาอื่นนะฮะเพราะว่าอันนี้การเรียกว่าบุคคลภายนอกมาแอบแฝงนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ กลุ่มลูกค้าพันธมิตรทุกๆรายนะครับที่ว่าได้มาร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ร่วมกับทางมูลนิธิองค์กรทำดีคุณบุ๋มปนัดดานะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวจังหวัดชัยนาทรวมถึงจังหวัดที่ว่าได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมครั้งนี้ครับ